แลงนี้ค่ำนี้มาปอกหน่อไม้ ฝานหน่อไม้ไว้ถ้าแกงมื้ออื่นจ้า ทักทายสวัสดีเด้อจ้าเด้อทักทายสวัสดีพี่น้อง ก่อนเข้านอนฝานหน่อไม้นี่นอนง่ายบ่พี่น้องข้อย แต่สิได้ต้มหน่อไม้เนาะ ฝานแล้วแล้วก็ต้องต้มคันบ่ต้ม หน่อไม้ก็สิ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้องมันสิบ่แซ่บแหมคันเราฝานแล้วเราต้องต้มไว้ คันเราสิแกงมื้ออื่น ก็เลยคิดว่าเออช่วงเวลาฝานหน่อไม้ก็สิ เว้านัวหัวม่วนทักทายพี่น้องถามข่าวถามคราวพี่น้องไปนำเนาะ หน่อไม้ก็ซื้อเอาดอกบ่แม่นหน่อไม้เจ้าของพี่น้องซื้อเอา ฝานหน่อไม้จ้ะ โอ้คือเป็นตาแข็งแท้หน่อไม้ ตัดมาจักมื้อแล้วเนาะ ฝานหน่อไม้จ้าฝานหน่อไม้ ว่างๆก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีสุผู้สุคนเด้อสวัสดีเด้อจ้า ฝานหน่อไม้ต้มไว้ถ้าแกงมื้ออื่นก่อน ฝานหน่อไม้จ้าพี่น้อง นี่ข้าวแลงเลยเนาะเป็นข้าวแลงกันไปเนาะ สิกินแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันก็สองทุ่มแล้ว ปิดประตูก่อนพี่น้อง ฝานหน่อไม้นะจ้าพี่น้องฝานหน่อไม้จ้าฝานหน่อไม้ ช่วงนี้ก็ ฝนตก ใหม่ หน่อไม้ก็ออก หน่อไม้ก็ป่ง แต่ว่าคัน ช่วงหน้าฝนกลางกลางหน้าฝนก็บ่แซ่บอีกล่ะอันนี้มันเป็นฝนใหม่ หน่อไม้ป่งใหม่ก็สิแซ่บมีรสชาติแซ่บกว่ากันเอาคือแก่พี่น้อง ฝานไว้แต่แกงแกงใส่ ใบ ผักขา ผักชะอม แกงใส่กุดจี่แกงใส่เห็ดขอนขาว บรรยากาศเงียบ ข้อยอยู่นอกเรือนพี่น้อง ข้อยนั่งอยู่นอกเรือน มานั่งอยู่นอกเรือนอยู่กระท่อมน้อย อยู่กระท่อมน้อยผู้เดียว บรรยากาศบรรยากาศเงียบ พี่น้องทักทายกันได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาส่องมาแนมขอบคุณที่เมตตา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ให้มาเด้อจ้า ยายแหววก็มาทักทายพี่น้องก่อนนอน ฝานหน่อไม้ไว้จะต้ม ค่ำปานใดก็ได้เฮ็ดเพราะว่ามื้อนี้ ไปไร่ไปนา ไปไถนาหดนาก็เลย ไปหาเบิ่งแนวกินอยู่ตลาดกันนะหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้เจ้าของดอกหน่อไม้ ซื้อเอา ของเจ้าของก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย ก็เลยซื้อมาตื่มกัน นี่สิฝานไว้ถ้าซุป ยำคือ ยำคืออั่นมะละกอแหมพี่น้อง ยำคือมะมะละกอเรานี่บาดนี้ก็ เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นต้มไว้ถ้าซุป อันนี้สิแกง อันนี้สิซุป อันคือบ่เผาแหมบ่บ่เราบ่เราบ่ไปลนไฟ เราเอามาต้มเอาเลย ตามธรรมดาหน่อไม้คันเราสิไปซุปเราก็ไปย่างเนาะไปย่างไฟแต่ว่า แต่ว่าข้อยบ่ย่างข้อย อาศัยว่าต้มเอา คร้านดังไฟพี่น้องคร้านดังไฟ พี่น้องท่านใดบ่ทันหลับทันนอนก็ พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มา ทักทายกันได้เด้อจ้า โอ้เสียงกบเสียงกบฮ้องว่าแม่น ฝนสิตกบ่น้อ ฝานไว้ถ้าซุปนำฝานไว้ถ้าแกงนำ นั่น นี่นี่คือไว้ถ้าอันนี้คือไว้ถ้าซุปเด้อจ้าพี่น้องต้มไว้ถ้าซุปอันนี้ คันฝานแบบนี้ไว้ถ้าแกง <laughs> เอาแล้วเนาะค่ะพอหอมปากหอมคอทักทายพี่น้องก่อนนอนจ้าบ่รบกวนพี่น้องหลายดอกจ้า อ่าพี่น้องท่านใดเข้ามา อำมาส่องมาแนมให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ยายแหววก็ขออำลาพาจากส่ำนี้ล่ะจ้า มาทักทายพี่น้องเนาะ ย้านลืมกันบ่แม่นหยังดอกอ่าสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ